อยากจะให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกช่วยกันตรวจสอบครับขอคลิปครับ
ผมมีคลิปที่อยากจะให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกช่วยกันตรวจสอบครับ ขอคลิปครับ
งานกับกรมการข้าวค่ะเพื่อที่
ช่วงนี้เป็นช่วงต้นฤดูทำนา มันมีคลิปหนึ่งที่เป็นการปะทะคารมกันระหว่างสส ที่เป็นสุภาพสตรีกับสสที่เป็นผู้ชายบุรุษ เกี่ยวกับประเด็นการเอาข้าวเปลือกมาแลกข้าวปลูกกับ ผมอยากจะให้ฟังเรื่องนี้ก่อนแล้วเราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ
อยากจะให้ท่านประธานและเพื่อนสมาชิกช่วยกันตรวจสอบครับขอคลิปครับ
สารงานกับกรมการข้าวค่ะเพื่อที่จะเอาพันธุ์ข้าวดีๆมาให้พี่น้องทางอำเภอศรีเมืองใหม่อำเภอโขงเจียมอำเภอสิรินธรในเขตเจ็ดของการโดยการมีนโยบายว่าให้พี่น้องนี่เอาข้าวเปลือกค่ะที่พี่น้องมีอยู่เอา
เจ้าหน้าที่จากภาครัฐมาทำการแจกจ่าย ให้กับเกษตรกรที่ไม่รู้ว่าลงทะเบียนหรือไม่ กรมการข้าวใช้สิทธิ์ข้อไหนครับที่ไม่เรียกเก็บข้าวที่นำมาแจกเข้าไปสู่ระบบราชการแต่กลับให้ผู้แทนราษฎรนำข้าวเหล่านั้นไปสีและแจกให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของตัวเองมันทำให้ผมคิดไม่ได้เลยครับว่าการทำแบบนี้มันคือการใช้ทรัพยากรของรัฐในการซื้อเสียงล่วงหน้าทางอ้อม เป็นการแจกให้จำ ทำให้เป็นบุญคุณ และสุดท้ายก็ต้องตามมาชดใช้กันในวันเลือกตั้ง ทั้งที่การกระทำแบบนี้ผิดระเบียบราชการแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
เสียงแรกนี่เป็นเสียงของสสผู้ชายที่พูดถึงโครงการที่สสอุบลราชธานีชื่อจำไม่ผิดก็คือสุดารัตน์พิทักษ์พรพันลบนั่นแหละครับเรื่องโครงการ ข้าวเปลือกมาแลกข้าวปลูกกับผิดถูกอย่างไรนั้นฝากให้พวกเราพิจารณากันนะครับแต่ประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะ มาพูดคุยหรือว่าเสนอไว้ตรงนี้ก็คือผมเข้าใจว่ามั่นใจว่าสสบางคนไม่เคยรู้จักกระบวนการทำนาไม่รู้ว่าข้าวแต่ละเม็ดนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร บางคนนี้รู้จักแต่เพียงว่าข้าวมันอยู่ในจานระวางไว้บนโต๊ะในห้องอาหารในโรงอาหารเท่านั้นไม่รู้ว่าขั้นตอนกระบวนการที่จะได้ข้าวมาแต่ละเม็ดนั้นมันต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนอะไรบ้าง คำคำหนึ่งที่สส สุดารัตน์พูดไว้ก็คือเขาบอกว่าเขาเป็นสสระบบเขตที่จะต้องพบปะกับพี่น้องประชาชนรับรู้ปัญหาสภาพปัญหาของพี่น้องประชาชนแล้วก็แก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนมาตลอดซึ่งต่างจากสสที่มาในระบบบัญชีรายชื่อซึ่งจะไม่เข้าไปสัมผัสหรือว่าไม่เคยรับรู้ทุกยากปัญหาของพี่น้องประชาชนผมว่าฟังคำนี้มันก็จุกแล้วล่ะครับถ้า
ท่านกรุณพลค่ะได้อภิปรายพาดพิงถึงดิฉันต้องบอกค่ะว่าดิฉันเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบเขตนะคะท่านการุณพลผู้อภิปรายเมื่อสักครู่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบปาร์ตี้ลิสต์หรือบัญชีรายชื่อท่านจะไม่ทราบเลยค่ะว่าการที่เราเป็นผู้แทนของชาวบ้านเป็นผู้แทนของราษฎรเนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าไปนั่งอยู่ในใจของพี่น้องประชาชนดิฉันพยายามเป็นผู้แทนของพี่น้อง